สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพบอิทธิ์พิชิตโชคนะฮะในทีมศึกกระชับมิตรนี้ปี 2 แล้วนะฮะผมเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อที่จะท้าเพื่อนช่าง PSI ทั่วประเทศของเรานะครับแข่งเกมกันโดยมีศูนย์ PSI ในพื้นที่นั้นๆมาร่วมประชันศึกครั้งนี้นะฮะคุณผู้ชมครับพบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาตินะฮะทาง PSI Channel แห่งนี้นี่เองนะฮะและวันนี้ครับผมยืนอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ และเพชรบูรณ์นี้ก็ยังอยู่ในความดูแลของ PSI เพชรบูรณ์ของเขานะฮะเป็นใครไปไม่ได้แล้วฮะฝั่งซ้ายมือของผมยืนรอที่จะมาออกศึกครั้งนี้แล้วนะฮะพี่แมนเพชรบูรณ์ครับพี่แมนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แมน วันนี้เรามายืนอยู่ที่ร้านไหนครับ
พรชัยเทปครับ
พรชัยเทป
ครับผมอำเภอวิเชียรบุรี
วิเชียรบุรีใช่ไหมฮะ
ครับผม
มากันอย่าง PSI High Speed เลยนะมากันเร็วมากเลยทีเดียววันนี้จะแข่งกับใครพี่แมนครับ
ครับ แข่งกับเจนาครับ
เจนาโอ้โหเล่นกับอาซอของร้านเลยนะฮะ
ครับผม ครับ
แล้วพี่แมนคิดว่าจะชนะเจนาไหมฮะ
ผมว่าน่าจะชนะนะ
คุณผู้ชมครับถ้าอย่างนี้มันดูถูกกันเกินไปแล้วฮะไม่รู้ว่าเจ้าถิ่นเขายอมหรือเปล่าคงต้องถามเขาเองเจนายืนรออยู่ตรงนี้แล้วเจนาสวัสดีครับเจนาครับ พี่แมนเขาบอกว่าเขาจะมาท้าเจนาแข่งเกมตอนนี้เจนานี่ใส่เสื้อแข่งพร้อมที่จะลุยกับพี่แมนแล้วนะแกบอกว่าจะชนะพี่นาแน่นอนพี่นายอมไหม
ไม่ยอม
เรื่องอะไรมายันถิ่นเขาจะมาชนะเขาได้ยังไงคุณผู้ชมครับและถ้าเจนาไม่ยอมนะครับให้สิทธิ์เจ้าถิ่นเป็นคนเลือก
ครับผม
มี8เกมวางเรียงตรงนี้ครับเจนาเลือกมา1ใบครับเลือกดีๆนะฮะเป็นเกมที่จะต้องเล่นฮะ คุณผู้ชมครับ โอ้โอ้โอ้ อ่ะฮะ เอาอันนี้นะฮะ โอ้โหคุณผู้ชมครับเจนาเล่นของแปลกเลยนะฮะ และเกมที่ <laughs> เจนาจะได้เล่นดวลกับพี่แมนนะครับคือเกมผึ้งน้อยฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับและเกมผึ้งน้อยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันจ้ะ
ตอร์ปิโดบกสะบัดลูกปิงปองให้ล่วงจากตอร์ปิโดตามจำนวนที่กำหนด ใครหมดก่อนชนะจ้า
คุณผู้ชมครับและหลังจากที่ทราบกติกากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะพี่แมนในฐานะเป็นสุภาพบุรุษแมนสมชื่อนะฮะต่อให้นะครับจาก3ให้พี่นาเหลือแค่2ลูก
ครับผม
นะครับเจนาเหลือ2ลูกพี่แมน3ลูกเหมือนเดิมนะฮะพร้อมไหมฮะ
ครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะ เมื่อกี้จะเปลี่ยนเกมไม่ได้เลยครับคุณผู้ชมครับแต่เลือกไปแล้วนะ <laughs> คงจะแก้ไขอะไรไม่ได้อีกพี่นาคิดว่าชนะไหม
นะ
นั่นชนะอยู่แล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเป็นเกมศึกกระชับมิตรครับเจนากับพี่แมนจับมือกันก่อนครับผมจับมือกันก่อนครับจับมือครับเอาละครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นการ <laughs> โอ้สีหน้าพี่แมนนี่ค่อนข้างจะข่มขู่คู่ต่อสู้มากๆนะครับถ้าพร้อมแล้วหันหลังให้กล้องครับหันหน้ามาทางนี้ครับผมหันหน้ามาทางนี้ครับผมถ้าพร้อมแล้วรอสัญญาณนะครับผมจะนับแล้วนะฮะนับ1 2 3ไปฮะคุณผู้ชมครับเกมแรกเริ่มแล้วฮะดูของเจนาของ ดูคุณผู้ชมดู ของพี่แมนเหลือ2ของเจนาเกลี้ยงแล้วฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับยกที่2ครับเจนาน็อกเอาท์ให้ได้นะจ๊ะเชียร์อยู่นะฮะถ้าพร้อมแล้วนับ1 2 3ไปฮะ ไปฮะดูของพี่แมนดูของเจนาเจนาล่วงไปแล้วครับคุณผู้ชมครับมาแล้ว1ฮะของพี่แมนไปอีก1ฮะ2 1 2 1ตอนนี้เอาแล้วเหลือ1 1เท่ากัน1 1 1 1เท่ากันของเจนามันเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ แม่คุณผู้ชม เฮียบอกว่าเอวไวเป็นพิเศษนะครับสำหรับพี่แมนของเรา และคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อครับพรชัยเทปของเราโดยเจนานะฮะเห็นเงียบๆอย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมครับแผลงฤทธิ์เข้าแล้วนะฮะบอกแล้วว่าชนะกันไปดื้อๆอย่างนี้เลยเหมือนกันนะครับและประกาศเลยฮะพรชัยเทปนะฮะเอาชนะ PSI เพชรบูรณ์ของเราไป 2-0 ครับ เจนารู้สึกยังไงบ้างครับ
อืม <chuckles>
รู้สึกยังไงกับเกมที่ผ่านมาบ้างครับ
สนุกดี <chuckles>
สนุกดีนะฮะเดี๋ยวก็คงจะต้องจัดการกันตามระเบียบเลยทีเดียวนะฮะและคุณผู้ชมครับนี่คือความสนุกสนานจากพรชัยเทปที่ร่วมกับ PSI เพชรบูรณ์นะฮะจัดให้เราเลยนะฮะพูดถึงพรชัยเทปตั้งอยู่ตรงไหนครับเจน่าครับ
อยู่ตลาดวิเชียรบุรีข้างตลาดสดมิตรสาลีค่ะ
ครับ ข้างตลาดสดมิตรสาลี
ค่ะ
หาง่ายเลยเนาะอยู่ มีบริการอะไรบ้างที่นี่เห็นว่าเยอะเลย
ก็ขายซีดีขายเครื่องเสียง
ครับ
เครื่องเสียงรถยนต์
กล้องวงจรปิดด้วยนะฮะเห็นกล้องวงจรปิดแล้วก็ที่สำคัญก็คือจาน
ค่ะ
PSI ของเรานี่เองนะฮะมีขายจานดาวเทียมด้วย
ค่ะ
สมมุติว่าอยู่ในตลาดและหาง่ายซะขนาดนี้แต่ว่าหาไม่เจอจริงๆเบอร์โทรสักหน่อยฮะเจนะ
เบอร์บ้าน 056 754 074 มือถือ
ครับ ครับ
081 887 5666 ค่ะ
นะฮะเจ๊กับเฮียก็ยินดีให้บริการอยู่ทุกวันเลยทีเดียวสุดท้ายนี้ฮะลืมซะไม่ได้เลยที่ต้องขอบคุณนะครับ PSI High Speed นะฮะสายนำสัญญาณ RG6 แห่งแรกที่ผลิตโดยคนไทยและ PSI ของเรานะฮะก็เอาความเป็นเบอร์หนึ่งในวงการการันตีถึงคุณภาพเลยทีเดียวอมรินทร์ทีวีฮะอมรินทร์ทีวีอยู่ช่อง PSI 30 นะจ๊ะและวันนี้ฮะคงจะต้องลากันไปเท่านี้ก่อนพวกเรา3คนจากพรชัยเทปขอลาไปก่อนเดี๋ยวเทปหน้าผมจะไปยืนอยู่ที่ไหนตามลุ้นกันเอาเองนะจ๊ะวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับ เจนาโชว์อีกลูก โชว์อีกลูกชนะแล้วเกมศูนย์